สวัสดีครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าผักตบชวาของเราเป็นอะไรนะครับช่วงนี้ เจอฝนตกด้วยแล้วก็เจอ ฝนทิ้งช่วงด้วยนะครับ ทำให้ใบเขาแห้ง เหมือนกับกำลังจะเน่าแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ผมก็พยายามเก็บออกไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ ตอนตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วเหลือแค่ประมาณนี้แหละครับ ส่วนด้านนู้น ก็ไม่มีแล้วครับ ทยอยเก็บออกทุกวันครับอันไหนที่ว่าเขาแห้งเยอะๆ อันไหนที่ยังมีใบเขียวอยู่ก็เอาไว้ก่อน ดูท่าทางน่าจะเน่า ส่วนปลาก็โตขึ้นเยอะครับช่วงนี้ วันนี้ก็เลยตัดสินใจสั่งเป็นสแลนมานะครับ เดี๋ยวจะเอามาใส่นี่ครับตั้งเสาละเสาฝั่งโน้นต้นหนึ่ง แล้วก็ด้านโน้นต้นหนึ่ง ก็เสาจะห่างกันอยู่ประมาณ สามจุด สาม เมตรครับ คือเขาจะอยู่นอกขอบบ่อเนาะก็ สามจุดสาม เมตรยาวหกเมตร นี่ต้นหนึ่งนี่ก็แล้วผมก็ขึงเชือก ขึงเชือกไว้สำหรับยึดสแลนแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวรออีกสักพักก็จะทำการยึดสแลน พอยึดสแลนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะ เก็บผักตบชวาออกทั้งหมดเลยนะครับ ให้เหลือแต่บัว ใบบัวตอนนี้ก็นี่อย่าดูฝั่งนี้ครับ ใบบัวช่วงนี้ก็กำลังแตกเลย แตกใบเล็กๆเต็มเลยก็น่าจะช่วยให้ปลา ได้มีที่หลบซ่อนนะครับ พอพูดถึงได้ยินเสียงก็เริ่มมาผุดว่ายใกล้ๆแล้วครับเนี่ย สงสัยจะหิวอาหารหรือเปล่า เมื่อเช้าให้ไปแล้วนะรอตอนเย็นนะครับถึงจะให้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวใส่สแลนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับท่านผู้ชม การ ขึงสแลนให้บ่อปลาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสแลนผืนนี้ก็กว้างสามเมตรยาวหกเมตรนะครับ พอดีตรงนี้มีหลอดไฟข้างบน ก็เลยต้องพับสแลนไว้ประมาณห้าสิบเซน ไม่งั้นเวลาแมงเม่ามา เขาก็จะค้างบนสแลนครับ ปลาก็กินไม่ได้ ก็เลยต้องเผื่อให้แมงเม่าหล่นนิดนึง ก็ไม่เยอะนะครับเนี่ยนิดเดียว แทบจะตรงกับหลอดไฟเลย จะขยับก็ไม่ได้ด้วยอยู่กลางบ่อ ข้างล่างตอนนี้ก็จะ ร่มแล้วครับ เดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะเก็บ ผักตบชวา ที่เหี่ยวๆออกนะครับ อ่ะ อันนี้เวลาดูด้านล่างนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ก็ยังติดปัญหานิดนึงครับ คือเรามีเชือกเส้นเล็ก อนาคต ก็คงจะต้องเปลี่ยนเป็นเส้นลวดแทนก็ยังดีนะครับ เพราะว่าเวลาลมพัดไปพัดมาผมไม่แน่ใจว่า เชือกเขาจะถูกสีไปสีมาขาดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเป็นเชือกไนลอน ตอนนี้ก็ใช้แก้ขัดไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับ ก็จะประมาณนี้ เสาก็จะต้นใหญ่ไปนิดนึง <laughs> ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ